กราบสวัสดีครับ <coughs> กราบสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ ทางช่องวิไลให้โชคทุกทุกท่านครับ อ่าคือเก่าเหมือนเดิมครับ อ่าเมื่อนี้ครับ ส่วงดึกของวันที่ ยี่สิบเก้านะครับคุณพ่อคุณแม่มื้อนี้วันศุกร์ที่ยี่สิบเก้านะครับ มาพบมาเจอกับแอดวิไล ตั้งแต่เช้ามืดกันนะครับ ครับเนื่องจากแอดวิไลนะครับจะมีธุระ ติดธุระนะครับก็เลยมาพบมาเจอกับคุณพ่อคุณแม่แต่เช้าตูเลยตอนนี้กับเวลาตีสี่กว่าๆนะครับสี่นาฬิกากว่าๆนะครับตีสี่กว่าๆ เพราะว่าต้องมา อ่าเอาคลิปแนวทางฝากคุณพ่อคุณแม่กัน แต่เช้ากันเลยนะครับ อ่า จิบน้ำอุ่นกินกาแฟมานะครับเป็นที่เรียบร้อย <coughs> ก็ต้องขออภัยเด้อครับคุณพ่อคุณแม่ซุ่มเสียง นะครับ อ่าช่วงเช้าแอดวิไลจะเป็นประมาณนี้นะครับจะเป็นคล้ายๆว่า <coughs> มีอาการเจ็บคอนะครับอืมแพ้อากาศ แพ้อากาศเย็นแต่ว่า ชอบอากาศเย็นนะครับ เอฟ ซี ฮ้อนนี่แอดวิไลบ่มักนะครับเดี๋ยวจะเป็นโรคฮ้อนใน นะครับภาษาอีสานเรียกว่าเป็นโรคเป็นกลางนะครับเป็นกลางฮ้อนในนะครับแต่อากาศร้อน อ่ะครับ มีธุระปะปังกะยังมาพบมาเจอกับคุณพ่อคุณแม่คือเก่าเหมือนเดิมนะครับมาในคลิปนี้นะครับ อ่าแอดวิไลนะครับได้ตัวเลขแนวทางของคุณพ่อเซียนพรมนะครับมาฝาก เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่กัน ครับชุดล่างนะครับพ่อได้ปล่อยไปแล้วนะครับของคุณพ่อเซียนพรมนะครับ อ่าคงเหลือเป็นชุดบนนะครับ อ่า เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ที่เบิ่งคลิปบ่ทันนะครับเฮาเบิ่งคลิปย้อนหลังได้เด้อครับเบิ่งคลิปย้อนหลังได้ หลายๆสำนักนะครับที่แอดวิไลนะครับสรุปสรุปร่วมแอดวิไลก็สรุปไปแล้ว นะครับ อ่าช่วงกลางคืนช่วงหัวค่ำประมาณทุ่มสองทุ่ม อ่านะครับก็ถือว่าปล่อยสุดสรุปร่วมไปแล้วนะครับประมาณ สิบแปดนาฬิกาเมื่อเมื่อวานนี้ยังมื้อแรง ช่วงแรงแล้วก็ มา อ่าสรุปคลิปรวมอ่าตัวเลขที่ ชนกันเยอะที่สุดจากอันดับหนึ่งถึงอันดับห้าช่วงเวลาประมาณทุ่มกว่าๆนะครับของ อ่าเมื่อคืนนี้นะครับอ่าเสาร์นี้ยี่สิบเก้าครับ วันที่ยี่สิบเก้าเป็นวันศุกร์ครับมื้อนี้วันศุกร์อ่าวันเสาร์หน่อยภาษาอีสานบ้านเฮาเอิ้น <laughs> เป็นวันศุกร์หน่อยของข้าราชการเงินเดือนเพิ่น นะครับมนุษย์เงินเดือน วันศุกร์นี่กับเหมือนกับวันเสาร์น้อยนะครับ อ่าครับแอดวิไลจะมีธุระพา ปูหาเก้าซีนะครับไปทำธุระในเมืองอีกมือนี้นะครับเพราะว่าได้นัดกับปูไว้แล้วนะครับจะได้พาปูหาเก้าซีไปทำธุระในเมืองนะครับ ก็เลยมาพบมาเจอกับคุณพ่อคุณแม่แต่เช้ามืดแน่จักหน่อย นะครับ อ่ะครับ มาเบิ่งตัวเลขแนวทางนะครับคุณพ่อคุณแม่เขียนตามกันเลยนะครับเริ่มจาก แนวทางของคุณพ่อเซียนพรมจะเป็นมาแบบนี้นะครับจะมีเลขติด หลักสิบหลักหน่วยนะครับมาในคลิปนี้จะเป็นล่างอย่างเดียว อ่ะเริ่มจากเลขติดกันก่อนนะครับ คุณพ่อคุณแม่เขียนตามเลยที่แคปหน้าจอไม่เป็นนะครับเสาร์ของ อ่าวันที่ยี่สิบเก้านะครับอีกวันสองวันนี้ แนวทางก็จะประกาศผลเป็น เป็นที่เชียงใหม่นะครับสัญจรเชียงใหม่ เชียงใหม่เจ้านะครับ ขึ้นเหนือนะครับ อ่าเลขติดนะครับเข้ามาเบิ่งกันคุณพ่อเซียนพรมนะครับเป็นล่างอย่างเดียวเด้อครับอ่าเบิ่งให้ดี คุณพ่อเซียนพรมได้มาที่ ศูนย์ หก แปดนี่คือเลขติดล่างนะครับต่อไปหลักสิบ อ่าสิบล่างนะครับคุณพ่อคุณแม่เบิ่งให้ดี อ่าสิบล่าง <coughs> ขอไปเด้อคุณพ่อคุณแม่ อ่าสุ่มเสียงยังบอกเขาที่เขาทางปันใด <coughs> ต่อไปนะครับหลักสิบล่างจะมี อ่าศูนย์ครับมีหกครับ มีเจ็ด มีแปดนี่คือหลักสิบนะครับ ต่อไปครับหลักหน่วยล่าง แอดวิไลจะ จับคู่ให้เฉพาะที่คุณพ่อเน้นย้ำมากคือเก่าเหมือนเดิมนะครับ หลักหน่วยครับมี สี่นี่คือหลักหน่วยเด้อคุณพ่อคุณแม่ มีห้า มีหก มีเก้าอ่าเรียบร้อยนะครับนี่คือ ตัวที่คุณพ่อเซียนพรมยืนหลักมานะครับเป็นล่างอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับบนนะครับ อ่าคุณพ่อคุณแม่เบิ่งน้ำกัน เบิ่งให้ดีนะครับเลขติด อ่าหลักสิบหลักหน่วยนะครับ อ่าเลขติดนะครับคุณพ่อเซียนพรมนะครับวงกลมไปที่ เขาเบิ่งเลขติดก่อนนะครับวงกลมไปที่หก นี่คือตัวเด่นที่พอวงกลมมานะครับ มีหกนะครับเลขติดคือศูนย์ หก แปดนั่นคือเลขติด ต่อไป หลักสิบครับ คุณพ่อวงกลมไปที่หก กับแปด นี่คือหลักสิบนะครับ ต่อไป หลักหน่วยนะครับ จะเป็น สี่นะครับวงกลมไปที่สี่ แล้วก็หก อ่า คือแอดวิไลบอกนะครับแอดวิไลจะจับ เฉพาะที่ตัวคุณพ่อ วงกลมนะครับ อ่าแนวทางนะครับ จะเป็นตัวอื่นไปบ่ได้นะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่มันจะเป็นแค่ หลักหน่วยคือสี่หลักสิบคือหกมันก็จะเป็น หก สี่ แล้วก็แปด สี่ แปด หก แล้วก็ หก หกแค่นั้นนะครับ เอฟ ซี อ่ะ เดี๋ยวเอฟวิไลจะจับออกมาให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่กัน อ่ะเริ่มจาก เริ่มจากหก สี่นะครับ อ่า หก สี่จับออกมาเลยนะครับ อ่าต่อไปครับ จับตามลำดับไปเลยครับหก หก นี่เอฟไปได้จะจับตามระดับเลยนะครับที่พ่อวงกลมมานะครับให้เข้าใจเด้อคุณพ่อคุณแม่หรือว่า เอฟ ซี จับเองได้นะครับเพราะว่าคุณพ่อยืนรักมาแล้ว จับเองได้เลยนะครับจับเป็นชุดเต็มได้ต่อไปครับ แปด สี่ ต่อไปครับแปด หก แค่นี้ครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่สี่คู่ นะครับสี่คู่นะครับเสาร์ของวันที่ยี่สิบเก้าเอามาฝากคุณพ่อคุณแม่กัน แคปหน้าจอกันเลยนะครับแนวทางของคุณพ่อเซียนพรม นี่คือแอดวิไลจะจับให้เฉพาะที่คุณพ่อวงกลมมานะครับจะเป็น สี่ หก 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 แปด สี่ แปด หก แค่นั้นนะครับสี่คู่ เน้นๆล่างอย่างเดียวอาชุดบนห้องปล่อยไปแล้วนะครับคุณพ่อคุณแม่สำหรับตัวเลขแนวทางของคุณพ่อเซียนพรม อ่ะคลิปนี้แอดวิไลจะจากลาคุณพ่อคุณแม่กันไป ขอตัวไปจิบน้ำอุ่นอีกจักแก้วหนึ่งเดี๋ยวมาต่อกัน คลิปที่สอง อายุดีมีแห้งครับร่างกาย สุขภาพคุณพ่อคุณแม่ให้แข็งแรงทุกทุกท่าน ดูแลรักษาสุขภาพให้ดีนะครับอากาศเปลี่ยนช่วงนี้ ขอกราบขอบคุณขอบคุณเจอกันคลิปหน้าครับ